ผิดจริงต้องยอมรับ วินิซิอุส จูเนียร์ตัวรุกคนเก่งของทีมชาวบราซิลของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดได้รับการยกเลิกใบแดงจากสมาคมฟุตบอลแห่งประตูสเปนจากการที่ถูกใบแดงในเกมที่เรอัลมาดริดบุกไปแพ้บาเลนเซียด้วยสกอร์ 0-1 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งในช่วงครึ่งหลังวินิซิอุสถูกแฟนๆเจ้าบ้านเหยียดผิวสารพัดจนเจ้าตัวทนไม่ได้จะมีเรื่องกับแฟนบอลจนทำให้เกมนี้ถูกหยุดไปหลายนาทีซึ่งเจ้าตัวโดนใบแดงในช่วงนาทีที่ 90+7 ซึ่งล่าสุดมีการยกเลิกใบแดงใบนี้แล้วและส่งผลให้เจ้าตัวจะกลับมาลงแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้ได้ในทันทีนอกจากนี้ยังมีการสั่งแบนแฟนบอลบาเลนเซียฝั่งอาจารย์เมซอร์ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุของเรื่องนี้ห้ามเข้าสนามเป็นจำนวน 5 นัดซึ่งโทษแบนนี้จะส่งผลไปถึงฤดูกาลหน้าอีก 2 นัดอีกด้วยเนื่องจากซีซั่นนี้เหลือแค่ 3 นัดเท่านั้น